ต่อไปมาดูอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะครับ เรามาดูสระนะครับการอ่านสระ สระที่เราเห็นในสี่เหลี่ยมนี้อ่านว่าสระโอนะครับอ่านว่าสระโอนะครับเวลาเขียนเราจะเขียนเหมือนอยู่ในรูปสี่เหลี่ยมนี้นะครับก็คือไม่มีออ่างแต่เวลาอ่านเราจะอ่านว่าสระโอ ทีนี้ลองมาดูการอ่านแจกลูกนะครับ ข้างหน้าเป็นตัวกอไก่ใช่ไหมครับกอไก่ตอเต่าปอปลาฉะนั้นเมื่อเจอสระโอจะอ่านอย่างไรครับมาอ่านตามครูนะครับ กอโอโก ตอโอโต ปอโอโป นะครับ ต่อไปมาดูขอไข่นะครับขอไข่ผอพึ่งหอหีบนะครับ ขอโอโค ผอโอโพ หอโอโห ต่อไปมาดูชุดต่อไปนะครับ คอควายนอหนูลอลิง คอโอโค นอโอโน ลอโอโล ฝึกอ่านให้คล่องนะครับ คล่องแล้วเปิดหน้าต่อไปได้เลยครับ มาดูสระโอนะครับ การใช้สระโอเมื่อมีตัวสะกดอยู่ด้านหลังนะครับจะลดรูปแล้วก็ไม่มีรูปสระปรากฏให้เห็นนะครับ ดูจากตัวอย่างนะครับ จอโอ งอจง พอโอ งอผง คอโอ งอคง ลอโอ งอลง ต่อไปนะครับ จอโอมอจม ดอโอมอดม สอโอมอสม ลอโอมอลม จอโอดอจด อโอดออด สอโอดอสด มอโอดอมด ต่อไปนะครับ บอโอนอบน จอโอนอจน ขอโอนอขน คอโอนอคน ต่อไปนะครับ ตอโอกอตก ปอโอกอปก หอโอกอหก นอโอกอนก ต่อไปนะครับ กอโอบกบ ตอโอบอตบ สอโอบอศพ พอโอบอพบ มาดูหน้าต่อไปนะครับการอ่านสะกดคำนะครับ อ่านตามครูนะครับคำแรกคือคำว่ารถ นะครับคำว่ารถพยัญชนะรอเรือนะครับ สระเป็นสระโอนะครับตัวสะกดเป็นถอถุงนะครับฉะนั้นเวลาเราสะกดเราก็จะสะกดเป็นรอโอ ถอรถนะครับการอ่านเราก็จะอ่านเป็น รอโอถอ รถ ซึ่งออกเสียงเป็นรถดอเด็กใช่ไหมครับแต่ถอถุงเนี่ยนะครับจะออกเสียงเป็นดอเด็กนะครับเนื่องจากอยู่ในแม่กดนั่นเองนะครับ มาดูคำต่อไปนะครับ ส้มนะครับคำว่าส้ม มาดูพยัญชนะนะครับพยัญชนะเป็นสอเสือนะครับสระโอตัวสะกดมอม้าวรรณยุกต์ไม่โทนะครับ มาดูวิธีการสะกดนะครับสอโอมอสม ไม่โทส้ม นะครับ คำต่อไปนะครับคำว่าค้นนะครับคำว่าค้นพยัญชนะเป็นคอควายนะครับสระเป็นโอนะครับตัวสะกดเป็นนอหนูวรรณยุกต์ไม่โทนะครับการสะกดก็จะอ่านว่าคอโอนอคนไม่โทค้น ต่อไปนะครับคำว่าไหม คำว่าไหมนะครับ พยัญชนะเป็นหอมอนะครับสระไอไม้มลายใช่ไหมครับเวลาเราสะกดเราก็จะสะกดว่าหอมอไอไหม นะครับหอมอไอไหม น้องๆต้องฝึกสะกดบ่อยๆนะครับแล้วน้องจะคล่องนะครับไปดูหน้าต่อไปนะครับ คำต่อไปคำว่าหยุดนะครับหยุดพยัญชนะเป็นหอยอนะครับสระเป็นสระอุตัวสะกดเป็นดอเด็กนะครับเวลาเราอ่านเราก็จะอ่านสะกดว่าหอยออุดอหยุดนะครับหอยออุดอหยุด คำต่อไปนะครับคำว่าหมอก หมอกเป็นพยัญหมอกนะครับหมอกเป็นพยัญชนะหอมอสระเป็นอนะครับตัวสะกดเป็นกอนะครับกอไก่ ดังนั้นเวลาเราสะกดเราจะสะกดว่าหอมออกอหมอกนะครับหอมออกอหมอก ต่อไปนะครับคำว่าหลาน คำว่าหลานนะครับพยัญชนะเป็นหอลอนะครับ หอลอสระอาตัวสะกดนอหนูนะครับเวลาเราสะกดเราก็จะออกเสียงเป็นหอลออานอหลานนะครับหอลออานอ หลาน ต่อไปมาอ่านนะครับแล้วก็สังเกตพยัญชนะต้นให้ดีนะครับ คำแรกนะครับ ไหม หมอก หลาย หลอก ไหน เหนือ หยาบ หยุด สังเกตนะครับพยัญชนะต้นทั้งหมดเป็นหอหีบนะครับ ตัวต่อไปนะครับอย่า อยู่ อย่าง อยาก สังเกตนะครับคำเหล่านี้ทั้งหมดมีออ่างนำนะครับ ต่อไปมาดูการอ่านคำนะครับแล้วก็การสังเกตพยัญชนะต้นและสระนะครับมาดูนะครับฝน นก กด ลง หมด หมก หยด หยก หลง หลบ หล่น หล่ม ไปดูหน้าต่อไปนะครับ
แค่เห็นครั้งแรกอะสกายก็รักแล้ว
ต่อไปเป็นการอ่านผันวรรณยุกต์นะครับ หอนออาหนา หนาเอกนา หนาโทหน้า หอมออหมอ หมอเอกมอ หมอโทหม้อ หอมออูหมู หมูเอกหมู หมูโทมู่ หอลออาหลา หลาเอกลา หลาโทล่า หอมออีหมี หมีเอกมี หมีโทมี่ หองอเอาเหงา เหงาเอกเหงา เหงาโทเง่า หอลอโอโหล โหลเอกโล โหลโทโล ต่อไปเป็นการฝึกอ่านประโยคนะครับ อ่านตามครูนะครับ พี่ๆพาน้องๆไปเที่ยว ฮิปโปในสวนสัตว์นอนแช่น้ำ จระเข้นอนผึ่งแดดบนลานหิน ภูผาและน้ำใสช่วยกันเก็บขยะ เราทุกคนควรมีน้ำใจช่วยเหลือกันและกัน ต่อไปมาดูหน้าถัดไปนะครับ อ่านคล่องร้องเล่น ช่วยกัน ถ้าคนเรามีน้ำใจ มีอะไรช่วยเหลือกัน รู้จักให้รู้แบ่งปัน ล้วนผูกพันด้วยไมตรี ต่างดูแลความสะอาด ช่วยเก็บกวาดไปทุกที่ มองทางไหนดูสวยดี